นายอรรถพร สิงหวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมกับนายอำเภอทุกอำเภอ ร่วมการประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยแจ้งให้กับนายอำเภอทุกอำเภอได้ประสานกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประธานคณะกรรมการชุมชนในพื้นที่ ติดตามคัดกรองประชาชนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง หรือเดินทางข้ามเขตจังหวัดในช่วงวันหยุดยาว โดยขอให้ทุกพื้นที่ได้ติดตาม และคัดกรองบุคคลที่เดินทางเข้าพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์อย่างเข้มข้น โดยให้ติดตามทั้งทางรถยนต์และรถไฟ โดยให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ขณะที่นายรัฐพล ธุระพันธ์ นายอำเภอเก้าเลี้ยว พันตำรวจเอกนิติศักดิ์ แก้วอ้น ผู้กำกับการสภ.เก้าเลี้ยว พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม. และตำรวจ ได้ร่วมบูรณาการตั้งด่านตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์อย่างเข้มข้น โดยเฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอเก้าเลี้ยว ได้ตั้งจุดสกัดถึง 4 จุด ที่บ้านเขาดิน บ้านหัวดง บ้านหนองเต่า และบ้านมหาโพธิ์ ซึ่งทั้ง 4 ด่านจะอยู่ตะเข็บรอยต่อระหว่างอำเภอ โดยได้ดำเนินตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างเคร่งครัด อัมพล จับสอนทิพย์ รายงาน